อันนี้เป็นTOEIC part ที่1นะฮะ เลือกประโยคให้match กับภาพนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังเลย
A. The accountant is meticulously reviewing the financial reports. B. The chef is carefully seasoning the dish. C. The graphic designer is creating a vibrant logo. D. The photographer is capturing stunning landscapes.
มาเฉลยกันนะฮะ ข้อ A เนี่ยเขาบอกว่า the accountant is meticulously meticulously แปลว่าอย่างพิถีพิถันอย่างละเอียดละออเลย reviewing the financial reports review แปลว่าตรวจฮะ นักบัญชีเนี่ยกำลังตรวจรายงานการเงินอย่างพิถีพิถันดูยิบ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 เลย ข้อ B นะฮะบอกว่า the chef is carefully seasoning season ปกติแปลว่าอะไร แปลว่าฤดูกาลถูกไหมแต่จริงๆแล้วเป็น verb ได้ แปลว่าใส่เครื่องปรุง ใส่พริก ใส่กระเทียมไม่ใช่เผาพริก ใส่พริก ใส่กระเทียม ใส่มะนาวแบบเนี้ย the dish เชฟเนี่ยกำลังปรุงอาหารอยู่ฮะ ใส่เครื่องปรุงอยู่ อย่างระมัดระวังด้วยนะ carefully และข้อ 4 ครับ the graphic designer is creating a vibrant logo vibrant จะแปลว่ามีสีสันสดใส Graphic Designer กำลังออกแบบโลโก้ที่มีสีสันสดใสมาก ๆ เป็นสีสายรุ้งเลย และ D dog ฮะ the photographer is capturing คำว่า capturing มาจาก verb pure คือคำว่า capture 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 แปลว่าจับนักโทษ จับแบบผู้ต้องสงสัยเข้าคุกก็ได้ หรืออาจจะแปลว่าจับภาพก็ได้ stunning landscapes คนถ่ายรูปช่างกล้องตากล้องเนี่ยเขาจับภาพภูมิประเทศที่สวยงามมาก ๆ ได้ stunning สวยสุดๆ stunning สวยสุดๆ ข้อที่ถูกต้องคือข้อ D dog นะฮะ ก็คือช่างภาพ capturing จับภาพภูมิประเทศที่ stunning สวยสุดๆ ได้ เดี๋ยวเรามาทวนศัพท์กันนิดนึง เดี๋ยวมี test อย่าเพิ่งไปไหน เดี๋ยวมี test meticulously แปลว่าอย่างพิถีพิถัน meticulously อย่างพิถีพิถันนะฮะ ลองช่วยครูเบิร์ตแปลเป็นไทยกันนะ seasoning แปลว่าอะไรกำลังอะไรกำลังปรุงอาหาร ใส่เกลือ ใส่พริก ใส่มะนาวนะฮะกำลังปรุงอาหาร seasoning กำลังปรุงอาหารคำว่า vibrant แปลว่าอะไรฮะ vibrant มีสีสันสดใส vibrant มีสีสันสดใส และ stunning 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 แปลว่าสวยสุดๆ stunning สวยสุดๆ เอา 4 คำนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวถ้าเยอะเกินจำไม่หมด เดี๋ยวครูเบิร์ตจะถามถึง 4 คำนี้ ให้นักเรียนดูรูปประกอบฮะ และช่วยบอกหน่อยว่ามันน่าจะตรงกับคำไหน ครูเบิร์ตจะช่วย guideline ให้ ภาพแรกนะฮะเขาเนี่ยจับภาพทิวทัศน์ที่มันทำไม ที่มันทำไม Stunning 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 เก่งมาก เก่งมาก ถัดไปเขากำลังตรวจรายงานการเงินอย่างตอบเป็นภาษาอังกฤษอย่าง meticulously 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 เยี่ยมยอด เยี่ยมยอด หนูยังไม่ได้ตอบเลยค่ะ ก็ตอบไปนะครับ รีวายไปแล้วตอบมาใหม่เดี๋ยวนี้ เอาใหม่ฮะ ผู้ชายคนนี้ทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่ ใส่พริกใส่เกลือ seasoning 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 และอันสุดท้ายฮะเขาเนี่ยออกแบบภาพแบบว่าโอ้โห ครบ 7 สีอะโลโก้หรือภาพมันทำไม ถ้าครบ 7 สี vibrant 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 มีสีสันสดใส แต่จริงๆ ไม่อาจจะไม่จำเป็นต้องครบ 7 สีก็ได้นะฮะ สีสดใสมีแค่สีแดงสีเขียวก็ได้ไม่เป็นไรนะฮะ อันนี้ครูเบิร์ตใบ้ไงนะฮะ ไปจำศัพท์ให้แม่นแล้วกัน เพราะว่า part ที่ 1 เนี่ย ถ้าเกิดได้ศัพท์ยังไงก็กาได้ เดี๋ยวฝากคำคมทิ้งท้ายครับ เขาบอกว่า Let your ambitions be like a camera. Ambition คือความทะเยอทะยาน Focus, ready and always prepared to capture opportunities. Capture แปลว่าจับถูกไหม เขาบอกว่าจงให้ความทะเยอทะยานอยากของคุณเนี่ยเป็นเสมือนกล้องถ่ายรูป โฟกัส เตรียมพร้อม แล้วก็เตรียมตัวสำหรับคว้าโอกาสให้ทันฮะ และเตรียมตัวเตรียมพร้อมในการคว้าโอกาสให้ได้เสมอโอกาสเข้ามา ไม่ใช่ปล่อยไป เช่นเจ้านายเดินมาบอกว่า ถ้าเธอสอบ TOEIC ได้ 750 up ฉันจะเพิ่มเงินเดือนให้เธอ 10,000 บาทภายในปีนี้ เธอจะไปสอบไหม อ๋อ หนูขี้เกียจค่ะหนูไม่ไปสอบ แสดงว่าไม่คว้าโอกาสไว้นะฮะ ลองไปทบทวนดีๆ ว่าตอนนี้เรามีโอกาสอะไรบ้าง ถ้าทำได้ก็คว้าไว้ซะเป็นกำลังใจให้กับคนที่เตรียมตัวสอบ TOEIC ทุกคนนะครับ